สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาถึงบ้านนะ อากาศกำลังดีเลยอะ่ะ ก็เลยออกมานอนเล่นหลังบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ หลังบ้านโบ๊ทก็ลมพัดเย็น ต้นไม้ก็สีเขียวเต็มต้นแล้วนะคะ ดอกไลแลกส่งกลิ่นหอมฉุยเลยโบ๊ทไปทำงานนะจ๊ะ ไปทำความสะอาดบ้าน บรรยากาศดีดีเลยนะคะโบ๊ทไป ถึง สิบโมงนะ ก็ทำ สิบโมงถึงบ่ายโมงนะคะ สามชั่วโมง แม่ของเจ้าของบ้านเนี่ยเขาทำอยู่ก่อนแล้วนะคะ เขามาช่วยโบ๊ททุกครั้งเลยนะคะ พอทำงานเสร็จแล้วนะโบ๊ทอัดวิดีโอมาให้ดูนะคะ วันนี้เนี่ยบ้านจัดเป็นระเบียบมากกว่าที่ผ่านๆมานะคะ แม่ของเขาเนี่ยเป็นคนจัดแต่เขาไม่ได้ทำความสะอาดปัดฝุ่นเช็ดถูทุกจุดไงโบ๊ทไปถึงโบ๊ทก็ทำความสะอาดของโบ๊ทปกตินะคะ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยโบ๊ทอัดวิดีโอมาให้ดูแต่ละห้องนะคะ มีห้องลูกสาวสองห้องข้างบนนะคะ ห้องเล็กลูกสาวสองขวบ แล้วก็อีกห้องหนึ่งห้องใหญ่ขึ้นมานิดนึงลูกสาวห้าขวบนะคะ มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ด้านนอก แล้วก็ห้องนอนของพ่อแม่มีห้องน้ำในห้องนอนนะคะ ด้านล่าง ห้อง เล่น ห้อง สำหรับ กิจกรรมไม่รู้จะเรียกอะไรดีนะคะ แล้วก็ห้องครัว กับห้องกินข้าวนะคะโบ๊ทชอบพื้นหน้าบ้านจะเป็นพื้นหินนะคะ ภายในบ้าน ตรงครัวนี่ก็จะเป็นหินเหมือนกันนะคะ เป็นหินกระเบื้อง หินสี่เหลี่ยมอ่ะไม่ใช่กระเบื้องนะ กระเบื้องกับหินไม่เหมือนกัน <laughs> โบ๊ทพูดเองโบ๊ทงงเอง ตรงบริเวณโต๊ะกินข้าวเป็นไม้นะคะ ก็จะมี ห้องซักผ้าห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะก็มีวิดีโอทำไว้ก่อนหน้านั้นด้วยตอนที่โบ๊ทไปคุยรายละเอียดนะคะโบ๊ทก็ อัดวิดีโอระหว่างทางขากลับเป็นบรรยากาศธรรมชาติต้นไม้ตรงนี้นี่อยู่ในเมืองนะแต่หมู่บ้านเขาเนี่ยเป็นลักษณะธรรมชาติต้นไม้ไม่เหมือนหมู่บ้านที่โบ๊ทอยู่นะวันนี้พามาดูบริเวณนอกบ้านด้วยนะคะด้านหลังบ้านพื้นที่ของเขาอะไปสุดต้นไม้ข้างหลังเลยนะคะแต่โบ๊ทไม่เดินไปเพราะว่าคนอื่นเนี่ยไม่รู้ไงเขาก็อาจจะคิดว่าเราอะเป็นใครก็ไม่รู้มาบุกรุกพื้นที่โบ๊ทคิดของโบ๊ทเองอะนะเพราะเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ไงโบ๊ทก็เดินแค่นิดนึงแล้วก็เก็บภาพบ้านด้านหลังมานะคะสวยร่มรื่นนะด้านหน้าโบ๊ทเคยอัดไปแล้วนะคะวันนี้นี่มาอัดตอนที่ต้นไม้หน้าบ้านออกใบ สีแดงสวยเลยก่อนที่เขาจะเปลี่ยนสีกันเป็นสีเขียวนะบ้านหลังนี้นะคะเป็นขนาดกลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ